สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั้งหลายค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง sawsouy Channel ด้วยพี่น้อง วันนี้ sawsouy Channel จะพามาดูหมู่บ้านนะพี่น้องหมู่บ้านสวยมากพี่น้องดูสิ นี่ ดู โอ้ยหมู่บ้านคนมีตังค์เนาะพี่น้องเนาะ นี่ดูบริเวณรอบๆนะพี่น้อง ข้างหน้าสวยกว่านี้อีกพี่น้องดูดิ จะใช้หินใหญ่มากเลยนะพี่น้องดูที่ทำรั้วเนี่ย อันนี้แค่อีกส่วนหนึ่งส่วนนี้ยังไม่เท่าไหร่นะพี่น้อง ส่วนที่อยู่ด้านหน้าน่ะ เป็นกำแพงหินก้อนใหญ่สูงสวย บ้านก็หลังใหญ่ ดูดิพี่น้องบ้านแต่ละหลังอะ ดูข้างหน้านั่นน่ะ มีสนามเทนนิสมีสนามไอ้นี่ด้วยดูพี่น้อง บริเวณรอบๆต้นไม้ใหญ่มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆนะพี่น้องร่มรื่นดีมากเลย ดูถนนทางเดินเขาสิ ปูหินเนี่ย บ้านคนมีฐานะเนาะ ได้ ดู สวยงามอลังการล้านแปดมาก นี่ไม่ใช่วัดนะคะพี่น้องจ๋าหมู่บ้านจ้าโอ้เลิศเลิศไหมคะ ดูสินะโอ้โหกำแพงเนาะ สุดยอดดูที่อันนั้นสูงลิ่วเลยพี่น้องท่วมหัวเลยนะเนี่ยกำแพงตรงนั้น ดูพี่น้องจ๋า เลิศหรูอลังการ ให้ดูภายในรอบๆ ดูสิพี่น้อง นี่ มีสนาม บ้านคนมีตังค์ ฐานะอย่างเราคงไม่มีปัญญา หมู่บ้านแต่ละหลังพี่น้องมีหลังใหญ่หลังเล็กนะ นี่บ้านนะพี่น้องมีหลังเดียวนะเนี่ย ดูแต่ละซอย นู่นข้างหลังนู่นก็ใช่หมดเลยนะพี่น้องนู่นข้างหลังนู่นนะก็ใช่หมดเลย เงียบสงบดีมากเลยพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงนกร้อง เขาจะมีพนักงานดูแล ด้วย ดู โอ้พี่น้องต้นผักกระโดนกระโดนผักกระโดนจ้าต้นใหญ่มากเลย ดูยอดนี่นะ วันนี้สาวสวยพามาชมหมู่บ้านพี่น้อง หมู่บ้านคนมีฐานะ โอ้อยากได้สักหลังหนึ่งเนาะ แต่ไม่มีเงินก้อน โอเคนะคะพี่น้องค่ะคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีร่ำรวย มีเงินใช้ทุกทุกคนสวัสดีค่ะ